ทนายใหม่ ระวังธาตุไฟเข้าแทรก เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจมากนะครับ แล้วก็อยากเอาชนะตลอดเวลา ท้ารบไปหมดนะครับ ไม่กลัวใคร กูเจ๋งอะ ก็พูดตรงๆ กูอยากจะ เอ่อ มันเสี้ยนอะ มันเหมือนกับ เหมือนวัว หรือเหมือนวัวน้อย หรือเหมือนควายที่แบบว่าเขากำลังแบบว่าโผล่ออกมาแล้วมันคันอะ มันคัน มันอยากจะปะฉะดะ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคนอยากเป็นทนาย ทนายใหม่ทำไมต้องระวังธาตุไฟเข้าแทรก เอ่อ อันนี้ฟังดูแล้วเป็นคำที่แปลก แต่เป็น อะไรที่สำคัญมาก แล้วก็ บอกได้เลยว่า ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนกับดักของทนายความใหม่ทุกคนนะครับ คนที่เป็นทนายความมาประมาณสัก สามปี ห้าปี เอาเป็นว่าไม่เกินเจ็ดปีกันแล้วกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเจอต้องเดินผ่านเส้นทางนี้ทุกคน รวมถึงตัวของผมด้วยนะครับ อาการธาตุไฟเข้าแทรกเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวมาฟังกันดูนะครับ อาการธาตุไฟเข้าแทรกมันคือ อาการ สำหรับผมนะ ในทัศนะผมนะครับ มันคือลักษณะของอาการของคนที่ทนายความที่ ป่วยทางด้านจิตวิญญาณ ไม่ใช่เป็นโรคจิตนะนะครับ ป่วยทางด้านจิตวิญญาณ ก็คือ เป็นอาการของคนที่ยึดมั่นถือมั่น เป็นอาการของคนที่น้ำเต็มแก้ว เป็นอาการของคนที่เหมือนถูกผีสิง ซึ่งอาการนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ มัน มันเป็นอันตรายมาก เป็นเหมือน ในหนังจีนนะเกิดว่าใครเคยเคยดูหนังจีนนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกธาตุไฟเข้าแทรกเนี่ย มันจะเป็นอาการป่วยที่ยากมากในการที่จะรักษา แล้วก็อาจจะถึงขนาดพิกลพิการ อาจจะเสียชีวิตไปได้เลย สำหรับอันนี้ในหนังนะ ในหนังจีนนะครับ แต่ในมุมของการเป็นทนายนั้นเนี่ยนะครับ คนที่มีอาการธาตุไฟเข้าแทรก คนที่มีอาการน้ำเต็มแก้วคนที่มีอาการยึดมั่นถือมั่นหรือมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงเกินไปนั้นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นบ่อนทำลาย ทำลายอนาคตของทนายความใหม่ นั้นได้เลย สาเหตุเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ามันจะหยุดการเรียนรู้ มันจะกลายเป็นคนที่อะไรอะไรก็ความเห็นตัวเองถูกหมด มันจะกลายเป็นคนที่สังคมรังเกียจ คนที่เป็นคนใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นทนายความด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นลูกความ หรือไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างที่พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ เป็น แฟนอะไรเงี้ยนะครับเขาจะรู้สึก รู้สึกไม่อยากจะอยู่ใกล้ คนที่เป็นทนายความใหม่จะหาโอกาส ดีๆจากผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนก็ไม่มีเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่ามึงเก่งนี่นะมึงเก่งมึงก็ทำเอาเอง มึงเจ๋งเนี่ยนะ มึงก็ทำเอาเองนะครับเขาก็ไม่อยากช่วยเหลือไม่มีใครอยากช่วยเหลือนะครับอันเนี้ยมันก็คือมันเป็นอุปสรรค ที่ ชิ้นใหญ่เลยที่จะขัดขวางความสำเร็จในการเป็นทนายความนะครับ คราวนี้ อาการที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกเนี่ยมัน เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วมันป้องกันแบบไหนยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกัน อันแรก อาการของคนที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกนั้นเป็นยังไง ลักษณะอาการเป็นอย่างนี้ครับ คือเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจมากนะครับแล้วก็อยากเอาชนะตลอดเวลาท้ารบไปหมดนะครับไม่กลัวใครกูเจ๋งอ่ะก็พูดตรงๆกูอยากจะ มันเสี้ยนอ่ะมันเหมือนก็ เหมือนวัว หรือเหมือนวัวน้อยหรือเหมือนควายที่แบบว่าเขากำลังแบบว่าโผล่ออกมาแล้วมันคันอ่ะมันคันมันอยากจะปะฉะดะ อันเนี้ยอันเนี้ยคืออาการของคนที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรก ผมก็เคยอยู่ในอาการนั้นนะครับก็บอกได้เลยว่าตอนเป็นทนายความประมาณสักสามปีห้าปีนี่โอ้โหผมหมั่นเคี้ยวมากผมอยากจะว่าความอยากจะชนกับหัวหน้าสำนักงานซึ่งก็ถามว่าได้ทำไหมได้ทำนะครับถามว่าชนะไหมชนะ แต่มันยิ่งทำให้เกิดอาการเนี้ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะฮะ บอกได้เลยว่า ไม่น่าเลยนะผมนะนึกถึงตอนตอนตอนเนี้ยย้อนกลับไปกูแม่งไม่น่าเลยนะครับอันนี้คือหนึ่งในอาการนั้นอาการที่สองคือมันเกิดอาการหัวร้อนตลอดเวลา คนคนที่มีถูกธาตุไฟเข้าแทรกเนี่ยหัวร้อนตลอดเวลาคือมันไม่มีความรู้สึกคนอื่นทำไม่ถูกอกถูกใจตัวเองตลอดเวลา ไม่ไม่ถูกความเห็นเราอะ ตัดสินคนอื่นตลอดคนอื่นผิดหมดกูว่าถูกอยู่คนเดียว นอนไม่หลับเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยนะครับผมก็อยู่ในอาการนั้นนะครับตอนเป็นทนายความ ช่วงประมาณห้าปีบวกลบเนี่ย คือโคตรทรมานเลยแล้วก็น่าสงสารตัวเองมากนึกย้อนกลับไปคือ คือไม่รู้จะบอกว่ายังไงคือทุเรศตัวเองนั่นแหละนะครับอีกอันนึงครับ มันจะมีปัญหาตามมาคือเกิดอาการ ประมาท พอเรามีความมั่นอกมั่นใจมากๆเข้ามากๆเข้า มันก็จะมีความรู้สึกว่า ยึดมั่นถือมั่นว่าวิธีการที่เคยทำนั้นมันถูกต้องที่สุดแล้ว ไม่มีวิธีการอื่นดีกว่านี้แล้วแล้วก็ไม่ มันไม่คิดอะว่าเออบางอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะบางอย่างความคิดเห็นที่แล้วหรือความเห็นที่แล้วการกระทำที่แล้วเหตุผลที่แล้ว มันอาจจะใช้ไม่ได้กับกรณีปัจจุบันก็ได้นะไอความรู้สึกอย่างเงี้ยมันนึกไม่ออกมันไม่ตระหนัก มันก็เลยเขาเรียกว่ามั่นใจตัวเองสูงเกินไป สุดท้าย คือประมาท แล้วก็ผิดพลาด ผมเองก็เคยอยู่ในสถานการณ์นั้นตอนนั้นเนี่ยคือ เรามีความมั่นอกมั่นใจ ใน การตัดสินใจ ในในบางสิ่งบางอย่างที่ที่มันจะต้อง action นะครับ อยู่ในลักษณะที่ว่าเฮ้ยเรามั่นใจว่าเราเราเราจะจำได้แล้วมั่นใจว่าวิธีการแบบนี้มันใช้ได้ แต่ปรากฏว่า พอดำเนินการไปแล้วมันอยู่ในอาการที่ เชื่อเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป สุดท้ายผมก็เลย ผิดพลาดนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่าผมไปศาลและผมลืมสมุดนัดไป ในวันนั้นก็เลยนัดศาลพอนัดศาลศาลก็เลื่อนไปอีกสามเดือนข้างหน้าอย่างเงี้ย ผมก็คิดอยู่ในใจตอนนั้นว่าโอเคเราจะจำเอาว่ามันจะนัด ข้างหน้าเนี่ยอีกสามเดือนวันเวลาไหนเสร็จแล้วพอเรากลับไปถึงสำนักงานแล้วเราจะเอาข้อความเนี่ยไปบันทึกไว้ในสมุดนัดของเรา แต่ปรากฏว่าเมื่อผมไปถึงสำนักงานเหตุการณ์จริงก็คือ มันมีงานอื่นที่มันเป็นงานด่วนประเดประดังเข้ามาผมก็เลยลืมเลย ลืมเลยนะครับวันนั้นนะ เวลาผ่านไปถึงสามเดือนผมลืมนัดศาลผมไม่ได้ไปศาล ผมลืมยื่นเอกสารบางอย่างที่จะต้องยื่นภายในกำหนดระยะเวลาบางอย่างที่จะต้องยื่น เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้คดีนั้นเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายขึ้น ผม ยอมรับตัวเองไม่ได้ต้องอัปเปหิตัวเองเนี่ยออกจากสำนักงาน ไปเป็นเวลาถึง สี่ถึงห้า ปีเลย ก็คือ ยอมรับความผิดพลาดครั้งนั้นไม่ได้นะครับอันนี้มันเกิดมาจาก ความประมาทมันเกิดมาจากความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปของผมเองนะ อันนี้คือหนึ่งในอาการที่ มันจะเกิดขึ้นเมื่อ ผีเข้าสิงอีกอาการหนึ่งซึ่งจะต้องเจอแน่นอนก็คือว่า เมื่อ ธาตุไฟเข้าแทรกแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในอาการของน้ำเต็มแก้ว ไม่ฟังคนอื่น ไม่สนใจคนอื่นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่า ประสบการณ์ของเราความคิดเห็นของเรา ความเชื่อมั่นของเราตัวตนของเราเนี่ยเจ๋งที่สุดเก่งที่สุดเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องฟังคนอื่น มันก็จะเชื่อมั่นตัวเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้นความคิดความเห็นของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นประโยชน์มากขนาดไหนก็มีความรู้สึกมันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องมิหนำซ้ำไปดูถูกเหยียดหยามไปปรามาสไปต่อว่าคนอื่น ตลอดเวลา มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นกำแพงอ่ะมันเป็นเหมือนกำแพงที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่พัฒนาตัวเองเป็นเหมือนน้ำเต็มแก้ว นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าสถานการณ์แบบนี้มันทำให้คนอื่นที่เขารู้จักคนคนนั้นเต็มไปด้วยความรังเกียจไม่มีใครอยากจะช่วยเหลือไม่มีใครอยากจะให้คำแนะนำมีมันมันก็มีแต่ความรู้สึกว่าเออถ้ามึงเจ๋งนักถ้ามึงเก่งนักเนี่ยมึงก็ เดินไปเรื่อยๆให้มันตกหน้าผาไปเลยแล้วกันตกหน้าผาเมื่อไหร่เดี๋ยวมึงจะรู้สึกเห็นไหมมันจะเกิดความรู้สึกอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกับเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการของคนถูกธาตุไฟเข้าแทรกเนี่ยมันจึงเต็มไปด้วยความพูดตรงนะคือความโง่แหละนะ เป็นคนโง่นะนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือผมอะ เคยเป็นแบบนั้น แล้วมันก็จริง แล้วต่อมาเนี่ยภายหลังผมได้มีโอกาสในการที่ได้ฝึกทนายความใหม่หลายคนนะครับ ก็บอกตามตรงนะครับว่า ทนายความใหม่หลายคนเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเป็นทนายความเนี่ยก็ หลีกเลี่ยง สถานการณ์เนี่ยไม่พ้นนะฮะแม้กระทั่งเคยมีการ สื่อสารเคยมีการ เกริ่นเคยมีการเตือนเคยมีการบอกให้ระมัดระวังเรื่องนี้ แต่ก็เท่าที่เห็นนะครับร้อยละ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครรอด สักคนหนึ่ง ถึงวันนี้ผมก็เลยต้องทำใจยอมรับนะครับว่าเออหรือบางทีมันอาจจะ เป็นจำเป็นที่ทนายความใหม่จะต้องเจอสถานการณ์อย่างนี้ก็ไม่รู้นะอันเนี้ยก็คือก็เลยแชร์ให้ฟังนะครับว่าอาการของคนที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกที่ถูกผีบังตาเนี่ยเข้าสิงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ คราวนี้มาดูนะครับว่า อันที่สองนะครับเหตุการณ์เนี่ยที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากอย่างนี้วันนี้ผมสังเกตตัวเองนะนะครับมันเกิดจาก ความสำเร็จ เออมันก็แปลกไหมทำไมความสำเร็จมันมันถึงกลายเป็นเรื่องไม่ดี ความสำเร็จมันเป็นเรื่องดีครับ แต่ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้ผมเองเนี่ย หรือใครก็แล้วแต่ผมสังเกตคนอื่นด้วยนะครับมันทำให้เกิดความรู้สึกว่า กูเก่งว่ะจริงๆแล้วไอ้ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นกูเองอ่ะเป็นคนทำกูเจ๋งว่ะ ซึ่งความจริงเนี่ยมันไม่ใช่ ความจริงมันก็คือมันเป็นเพราะว่าเราทำเหตุทำปัจจัยบางอย่างให้มันสมบูรณ์แล้วก็ผลที่มันเกิดมามันก็เลยประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นในงานชิ้นนั้นในเหตุการณ์ครั้งนั้น แต่เราเข้าใจทึกทักไปเองอะว่าเราเก่งเอาผมยกตัวอย่างนะ อย่างแม่สุดคูณเนี่ยนะ สอง คูณห้า เท่ากับสิบอย่างเงี้ยนะครับสูตรมันเป็นแบบนั้นสองคูณอะไรได้เท่ากับสิบก็เราบังเอิญว่ารู้ว่าสองคูณห้าเท่ากับสิบ ในเมื่อเขามีช่องว่างสองคูณอะไรได้เท่ากับสิบเราก็เอาห้าไปใส่ มันก็เท่ากับผลลัพธ์ก็คือสิบ คำถามก็คือการที่เราเอาห้าเข้าไปใส่แล้วมันผลลัพธ์เท่ากับสิบเนี่ยมันเป็นฝีมือเราหรือเปล่าคำตอบก็คือมันไม่ใช่ มันเป็นเพราะว่า สูตรของมันมันเป็นแบบนั้นนะครับในเมื่อเราเอาสองไปใส่เราในเมื่อเราเอาห้าไปใส่สองคูณห้ามันก็เท่ากับสิบ เราแค่เพียงเอาห้าไปใส่เราไม่ได้เก่งเลยแต่ผมมาทึกทักเอาเองว่ามันเป็นเพราะว่าฝีมือผมเองแต่ความจริงมันไม่ใช่เพราะว่ากฎของมันมันทำงาน กฎของแม่สูตรคูณเนี่ยมันทำงานนั่นเองนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ฟังดูแล้วเหมือนจะเข้าใจแต่มันเข้าใจยากนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันดลใจมันมันบันดาลใจทำให้ไอ้คนที่ทำให้มันเกิดความสำเร็จเนี่ยทนายความใหม่ทั้งหลายรวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดว่า ความสำเร็จที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะกูเอง ในจุดเริ่มต้นของ การถูกธาตุไฟเข้าแทรก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่เพิ่งเริ่มเป็นทนายความใหม่ๆได้หนึ่งปีสองปีนะครับหรือกำลังอยากจะเป็นทนาย พึงระวังเอาให้ดีๆนะครับว่าเมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นพึงระวังให้ดีๆระลึกให้ดีๆว่าตกลงว่ามันเป็นเพราะว่าเราทำเหตุทำปัจจัยแล้วกฎธรรมชาติมันทำงานหรือมันเป็นเพราะว่า กูกันแน่อันนี้ก็คือข้อสองแล้วนะครับต่อไปข้อสามครับสำหรับ คนที่หลุดพ้นจากการถูกธาตุไฟเข้าแทรก ผลมันจะเป็นยังไงหรือคนที่ไม่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงหมายความว่าอย่างนี้ฮะหมายความว่าเออถ้าสมมุติว่า มันมีความดีงามยังไงทำไมการไม่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกมันถึงจะเป็นเรื่องดีหรือถ้าเกิดว่าคนบางคนที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกแล้วมาวันหนึ่งเนี่ย ผีสิงมันมันออกไปมันหายไปมันหลุดพ้นไปธาตุไฟมันมันมันออกไปได้อย่างเงี้ยนะครับ มันหลุดล่วงไปได้ผลมันเป็นยังไงอันแรกครับมันจะทำให้ทนายคนนั้นเนี่ย มีจิตใจที่สงบเยือกเย็น แล้วก็เป็นคนที่คนอื่นอยากเข้าใกล้เห็นไหม เริ่มรู้สึกเป็นยังไงฮะ สงบเยือกเย็นและคนอื่นอยากเข้าใกล้ อยากอยู่ใกล้เพราะว่าอยู่ใกล้แล้วก็เย็นสบาย เป็นคนที่น่ารักว่าง่ายๆเถอะนะครับอันที่สองครับ เป็นคนที่สุขุมรอบคอบไม่ประมาท เห็นไหม สาเหตุก็เพราะว่า เมื่อเขามีความรู้สึกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพราะว่าเขาเก่ง เขาก็จะมีความระมัดระวังตลอดเวลาว่าเออครั้งนี้มันจะมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้ไหมอะไรบ้างที่มันจะเป็นเหตุทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นได้เขาก็จะเลสมาดูเลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเขาก็จะทำการบ้านเขาก็จะบริหารจัดการเพื่อที่จะไม่ให้ความผิดพลาดนั้นมันเกิดขึ้นนะอันเนี้ยโอกาสที่จะผิดพลาดสำหรับคนที่ไม่มีผีเข้าไปสิงเนี่ยนะครับมันก็เกิดขึ้นได้น้อย นะอันต่อไปครับ การเรียนรู้และพัฒนาเนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลา เขาจะกลายเป็นคนที่เงี่ยหูฟังคนอื่นเขาจะกลายเป็นคนที่ ชอบที่จะถอดรหัสการเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาเองจากประสบการณ์ของคนอื่นจากการแบ่งปันของคนอื่นว่าว้าวแต่ละอย่างมันโอ้โหมันเป็นเรื่องดีงามเห็นบางสิ่งบางอย่างในนั้นไม่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่เห็นแต่เขาเห็นเสมอแล้วก็เรียนรู้ที่จะเอามาปรับประยุกต์ใช้ พัฒนาตัวเองตลอดเวลาเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว นะอันนี้คืออาการที่สามนะของคนที่ไม่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกอาการที่สี่นะครับก็คือมีความรู้สึกพอมีความรู้สึกไม่ร้อนรนมีความรู้สึก ไม่กระเฮี้ยนกระหือรือมีความรู้สึกไม่อยากจะได้มีความรู้สึกไม่อยากชนะมีความรู้สึกว่าเออทำหน้าที่ไป เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าเข้าถึงความร่ำรวยหรือความพอเพียงได้ง่าย นั่นเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าเขาทำเหตุให้สมบูรณ์เท่านั้นมันไม่ใช่เพราะว่าตัวเขาเขาไม่ต้องการที่จะไปประมือกับใครเขาไม่ต้องการที่จะไปแข่งกับใครเขาต้องการแข่งแต่กับตัวเอง นะอันนี้คืออาการที่สี่แล้วนะครับ ต่อไปอาการที่ห้ากตัญญูกับทุกสิ่งทุกอย่าง กับผู้คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเขา ยกตัวอย่างเช่นทนายความ ที่เป็นคู่ความฝ่ายตรงข้ามนะครับทนายความฝ่ายตรงข้ามศาลผู้พิพากษาอัยการเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชา ครูบาอาจารย์พ่อแม่แม้กระทั่งก้อนหินก้อนหนึ่งแม้กระทั่งเม็ดฝนเม็ดหนึ่ง อะไรก็ช่างที่เข้ามาในชีวิตเขาจะมีความรู้สึกว่าเออ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่มีพระคุณกับเขาที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ทำให้เขาได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความกตัญญูจึงปรากฏกับทนายความคนนี้สูงมากนะถ้าเขาถูกธาตุไฟเข้าแทรกถ้าเขาถูกผีสิงอยู่ไอ้ความรู้สึกว่าจะต้องตอบแทนบุญคุณกตัญญูคนอื่นจะไม่มีนะครับ จะเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้าใจเรื่องนี้นะถ้าเขาเป็นเป็นคนที่หลุดพ้นจากการถูกผีสิงเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่า อยากตอบแทนบุญคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะครับในชีวิตเขา ต่อไปข้อที่สี่นะครับ วิธี ที่จะทำให้ธาตุไฟเนี่ยไม่สามารถเข้าแทรกเราได้วิธีที่จะทำให้ ผี อาการผีบังตาเนี่ยมันไม่สามารถเข้าสิงตัวเราได้อันแรกนะครับ มีสติ มีสติตลอดเวลา ทุกๆสถานการณ์ที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นในชีวิตเราความสำเร็จที่เกิดขึ้นความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเกิดอาการหน้ามืดตามัวเกิดอาการยึดมั่นถือมั่นแล้วหรือเปล่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีเหตุมีปัจจัยใช่ไหมมันถึงเกิดเหตุการณ์ความสำเร็จขึ้นมันถึงเกิดความล้มเหลวขึ้นอันเนี้ยเขาจะรู้สึกตัวตลอดเวลา เขาก็เลยไม่ไม่หลงตัวเองนะครับไม่ ลำพองอ่ะนะไม่เกิดอาการนั้นนะครับนี่อันแรกนะอันที่สองนะครับสำหรับข้อที่สี่เนี่ยนั่นคือรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันเกิดจากเหตุเกิดจากปัจจัย ถ้ามันชนะถ้ามันประสบความสำเร็จมันก็เป็นเพราะว่าเราทำเหตุมันดี มันก็เลยกฎธรรมชาติมันก็เลยทำงานไม่ใช่ว่ากูเก่งนะครับถ้ามันล้มเหลวถ้ามันผิดพลาดมันก็เป็นเพราะว่าเหตุปัจจัยมันทำงานไม่ใช่เพราะว่าเราอ่ะแม่งเลวเรามันผิดพลาดไม่ใช่เขาก็ได้เรียนรู้นะครับพอรู้ว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมันไม่ได้ดั่งใจก็พยายามที่จะเรียนรู้มันพยายามที่จะเข้าใจมันว่ามันเกิดจากอะไรนะเราจะได้เรียนรู้เพื่อที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสถัดไป อันที่สามนะครับ ถอดรหัสการเรียนรู้ตลอดเวลาเห็นไหมนะครับเป็นนักเรียนรู้เป็นน้ำไม่เป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้ว เขาจะมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรียนรู้ได้ตลอดเวลาทั้งสิ่งที่มันเป็นแง่บวกเหตุการณ์ที่เป็นลบเขาก็ถอดรหัสเรียนรู้ได้ตลอดแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออว้าวตลอดเวลานะครับขอบคุณทุกทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตต่อไปครับเขาจะ ต้องเป็นคนที่สำนึก ใน บุญคุณของทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาในชีวิตหรือพูดอีกนัยหนึ่งก็คือว่า เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย อยากจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดเกิดขึ้นในเหตุการณ์ในแต่ละวันแต่ละวัน เขาจะขอบคุณรู้สึกว่าขอบคุณบุคคลที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ใน ชีวิตเขาในแต่ละวัน รู้สึกว่าขอบคุณสิ่งมีชีวิต ที่เข้ามาเกี่ยวพันในวันนั้นๆรู้สึกว่าขอบคุณ เหตุการณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในวันนั้นๆรู้สึกว่าขอบคุณ สิ่งที่ไม่มีชีวิตที่เข้ามาเกี่ยวข้องในวันนั้นยกตัวอย่างเช่นหินสักก้อนหนึ่งใบไม้สักใบหนึ่งหรือ น้ำฝนหยดหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าสมมุติว่า คนคนนั้นทนายความคนนั้นสามารถที่จะ ระลึกนะครับตกผลึกในสิ้นวันวันหนึ่งก่อนจะเข้านอนได้ว่าเออวันเนี้ย เราเอ่อ รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณใคร ถ้ามันนึกอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันสามารถดึงออกมาได้ว่าเออวันนี้มีพี่คนนั้นนะโอ้ขอบคุณพี่คนนี้จริงๆนะรู้สึก ขอบคุณว่าขอบคุณเหตุการณ์นั้นขอบคุณน้องแมวตัวนั้นขอบคุณหินก้อนนั้นขอบคุณเหตุการณ์นั้นๆอย่างเงี้ย ถ้าทำได้อย่างเงี้ย ทุกวัน มันจะทำให้เขาอ่ะมีความรู้สึกว่า เขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่สลักสำคัญเขาไม่ได้เป็นคนเก่งเขาไม่ได้เป็นคนที่ ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองแต่เขาจะระลึกเสมอว่าที่มีวันนี้ได้ เพราะว่า พี่คนนั้น ที่เหตุการณ์ในวันนี้ประสบความสำเร็จได้เพราะว่าสิ่งนั้นสิ่งนั้น เสมอ ไอการระลึกแบบนี้มันทำให้ตัวตนเขาไม่ได้โผล่ขึ้นมาตัวตนเขามันไม่ได้ใหญ่ ผีไม่มีโอกาสจะสิงเขาได้ นะครับ ทั้งหมดที่พูดมานั้นเนี่ยทั้งสี่ข้อนี้ มันคือ อาการของคนที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกถูกผีสิง มันคือต้นเหตุมันคือปัจจัยในการที่เกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นความรู้สึกว่าตัวเองเก่ง และมันคือวิธีในการที่จะป้องกัน ไม่ให้ อาการ ถูกผีสิงเนี่ยนะครับกล้ำกลายเข้ามา ซึ่ง มันทำให้ถ้าหากว่ามันกล้ำกลายเข้ามาแล้วมันจะทำให้ชีวิตมันบรรลัย ไว้ง่ายเถอะนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงที่เอาเรื่องนี้มาเล่ามาแชร์ให้ น้องๆฟังนะก็เพราะว่าก็อยากจะ แบ่งปันแล้วก็ไม่อยากจะให้ผิดพลาดเหมือนผมในอดีตแล้วก็ผิดพลาดเหมือน เหมือนเพื่อนเราเหมือนพี่ๆเรานะครับบางท่านนะครับ ก็ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามถึงช่วงท้ายนะครับ สวัสดีนะครับ